หกสี่
เอาพี่น้องเนาะ
แปดหกสี่
มาดูชุดสามตัวบน งวดประจำวันที่สิบหก
ห้าหกสี่
มีนาคมครับผมเนาะ
อืม
ปู ห้าเจ็ดแปดครับ เนาะ เพิ่นที่เน้นให้ตัวใดได้พี่น้องเด้อ
อืม
เอาพี่น้อง
จ้า โอ้
สองตัวบนสามตัวบน
มาทำนี่ว่าต้องไปหลายตัวเลขบ่ออกหลายตัว
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
อืม
เนาะชุดสามตัว
โอ้อันนี้มีเหล็กมีเหล็กหามอยู่นี่
ขันมันไปตามสูตรเก่ามันก็ลักษณะนี้เลย
สี่หกสี่
อืม
ตัวเด่นมันตัวนี้ตัวเด่นมันนี่
ตัวเด่น หกสี่
หกสี่
อืมตัวร่องตัวนี้เด่นตัวนี้ตัวร่อง
ครับผม เน้นบนได้พี่น้องเด้อ
เน้นบนบ่ไหม
เน้นบนครับผมเนาะชุดสามตัวปูจับให้มานี่แหละสี่หกสี่เจ็ดหกสี่ เอาหนึ่งหกสี่ไม่มีบ่ปู
ว้า หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ไม่มีบ่
หกสี่มันเด่นตัวนี้หกหนึ่งเพราะว่าเลขตามที่จริงนะตามที่จริงเลขนั่น
<laughs>
เอามาใส่กันรถไปยังกับปู
โอ้แปดหกสี่ห้าหกสี่แล้วพี่น้องเด้อลงท้ายด้วยหกสี่
มา มาไล่เบิ่งเลข
อืม
เนาะสังเกตเบิ้ง
เรือจะเอาหก ยังนี่
เออ
หนึ่งหกสี่บ่มาเฮงว่า
อ่า หนึ่งหกสี่ก็ได้
ปูมาจับดอกแอดมินจับ
หรือว่าสี่หกหนึ่งนี้ก็ได้นะพี่น้องเด้อ
เอามารวมใส่กันรวดพี่น้องนี่
เอาบนเออ
มันมีแค่นี้นี่
เออ เนาะ ผู้ให้ ตัดให้สองหางบนเนาะหกสี่หกหนึ่ง ชุดสามตัวนี่ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเด้อผู้ใดติดตามแนวทางผู้หาเจ็ดแปดเนาะ
มาแล้วด่วนก่อนใคร
ครับผมเนาะ
ชุดสามตัวบนเพิ่งวางเพิ่งวางปากกาพี่น้อง
ครับผม ครับผมเนาะตัดออกหมดพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ให้ต้องว่าเพราะว่าตัดออกให้แล้วเนาะเหลือแค่นี้
อืม
แต่พี่น้องเด้อสำหรับชุดบน
ค่ะ
เนาะ งวดที่ผ่านมาก็
มาไล่เบิ่งเลขไล่เบิ่งเลขให้เบิ่งเท่ากัน
อันนี้นะปุ๊อันนี้
ห้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดตัวไหนที่อยู่ตัวไหนที่ยัง
ครับผม
จะได้จะอยู่ด้วย
หกห้า
เอามาวิเคราะห์ไปกันนะพี่น้องเด้อ
สอง มาไล่เบิ่งเลขว่านี่ บวกกัน มันสิได้ศูนย์ มันมายากบนเห็นไหมมันมายากศูนย์
ครับ ครับ
ดับศูนย์บน
ดับศูนย์บน
มันได้หนึ่งกับหนึ่ง
อื
บวกกันได้สอง
ม
สองมันก็มายากบนเห็นบ่มันออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดบวกกันได้แปดแปดมาบนยากว่าหัน
ครับผม
มาบ่มาอีหลีเห็นบ่ มาที่สองกับเจ็ดห้าบวกกัน
อืม
อืม
มายาก
มาเอีย
เอาหน่วยกับสิบบวกกัน
ครับผม
นั่นแหละ
เอาวิเคราะห์ไปเหมือนกันพี่น้องปูเฮ็ดสูตรให้เบิ่ง เนาะ
มายากเจ็ดเพราะว่าเลขนั่น ขันมันมากก็คือระวังหกกันล่ะ หกกันมากเป็นหลักหกเป็นหลักสิบเลย
หก
เลขมันมายากนี่ศูนย์มันมายาก
หก
ค่ะ
หกหลักสิบ
บ้านนี่ที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่น
ค่ะปู
อันนี้บวกกันได้ศูนย์มายาก ออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งบวกกันได้สองมายากสองออกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
หนึ่งกับเจ็ดบวกกันได้แปดแปดมายากบนออกห้าสอง
อืม
ห้ากับสองบวกกันได้เจ็ดเจ็ดมายากบน
อ่า
บาทนี้เก้าบวกศูนย์หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งมาตัวนี้
โอ้ อ่ามาหนึ่งหนึ่ง
เออเก้าบวกหลักสิบ
<laughs>
ก็ได้ ศูนย์กับหนึ่ง ก็มาตัวนี้
อ่า
มาเนี่ยเก้าบวกหลักสิบก็ได้ศูนย์กับหนึ่งบ่มา เก้าบวกห้า เป็นสิบสี่กับห้าได้สี่กับห้าเลขก็ได้มาสี่เรียนสี่ตัวเดียวบน
อืม
นี่
ครับผม
เก้าบวกห้า เป็นสิบสี่สี่แล้วก็ห้า ขันหนึ่งไปลบห้า ก็ได้เหลือสี่สี่แล้วก็ห้านะ
อืมครับ
สองสูตรคือกันเบิด
ลงคือกัน
นะสี่กับห้า
โอ้มันได้ลง
เลขมานี่ เฮ็ดออกมานั่น มันก็ได้หกกับห้า ได้หกกับห้าแต่ว่าเลขน่ะมันเด่นหก
ครับผม
เลขประจำวันของมันนั่นเลขประจำวันนั่น มันอยากติดไปทุกงวดเลยเด้ ล็อกประจำวันเลขประจำวันของมันน่ะนี่
ครับ
ออกวันหันวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันพุธ จะต้องติดมาให้เห็นหนึ่งตัวห้าเก้าสี่ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวออกห้าสองกับห้าห้าเห็นไหม
ครับครับผม
ค่ะ
ต้องติด มานี่ วันที่สิบหก
อ่า
วันพฤหัส
ออกวันพฤหัส แปดสองสามติดมาตัวหนึ่ง อันนี้มันจะไปย่านโซไซจะไปล่างเพราะว่าเลข เลขติด
เออมีแปด
แปดสองสาม
มีแปดมีสองมีสาม
คันเลขล่างบ้านนี่
อืม
มีแปดมีสองมีสามเลขติดบ่ไหม
ครับผมเลขผิดเลขประจำวันเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าล่างมากก็ย่านแต่มันเป็น
เอา
ล่าง
เอาล่างบาดพี่น้องรถบ่ไหว
หกบนหกล่างนะ
<laughs>
ปล่อยมาแล้วครับชุดล่างครับ
ล่างกับหกคือกัน
หก หกทั้งบนทั้งล่าง
เนี่ย
เอาไปติดซุ่มนี่เลยนี่
มันจะติดค่ะปู
หกหนึ่ง
อืม
หกแปด
ครับ
เอ้าชุดเก้าตัวนี้ปู หกหนึ่งนี่
หก
หกหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่างเลย
หกสอง
หกสาม
หกสาม
อืม
หกสามบ่เด่นได้เลข
หกสามครับผม
มันบ่เด่น
หกสาม
มันมีเท่านี้เลขตารางคันมาหกก็มีหก
เอา
หลักหกก็มีเท่านี้
เดือนหกไว้ปู
เอ้าหกบนหกล่างตัวนี้ปู
ย่ำมันหกบนหกล่างเลขเพราะว่าเลขตามสูตรคำนวณนั่น ว่างหันเฮ็ดมามันมันมันบ่เข้าล่างบัดนี้เลขล่างมันมี
อืม
ห้าหกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งต้องไปบวกกับห้าเป็นหกหกบวกกับแปดเป็นสิบหกต้องไปบวกกับ แปดเป็นสิบสี่ หกห้าสอง หกกับสองเป็นแปด หกกับสองนี่เป็นแปดแปดต้องไปบวกห้าเป็นสิบสามสามต้องไปบวกกับแปดอีกเป็นสิบเอ็ด
อืม
นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าจะมาติดหกคือหกแปดหกสามหกหนึ่ง
อืม
นี่มันมีเท่านี้เลขตาราง
หกแปด
ไอ้วิ่งล่างหกตัวเดียว
บนวิ่งหกล่างวิ่งหก
เอามาติดเลขประจำวัน มีแปดขันหกมาติดหกแปดหกสองหกสาม
มีสอง ครับผม
นี่ติดประจำวันว่าขันหนึ่งก็มานี่ห้าห้าเห็นบ่ออกตารางติดห้าห้า <laughs> หายังบ้าบนนี่ใครตัวมันบอกว่าหาห้าบนห้าห้าล่าง
เนาะแม่นี่ดอกปูโอ้
<laughs> เลขสัญจรนะปูนะ
ย
เออ
เออเลขสัญจร เออแต่ว่างวดนี้เด้อพี่น้องเด้อล่างครับผม
ล่างหก
แสดงว่าเก่งตัวนี้เบิดตัวนี้หกนี่ทั้งบนทั้งล่าง
สามารถวิ่งวิ่งได้เลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักวิ่งเนาะ หกบนหกล่าง
เอาง่ายๆหกหนึ่ง
เบิ่งเลขดับมันก็บ่มันก็บ่ดับเนาะ
หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ตัวนี้ไหม
ตัดใส่แล้ว ตัดใส่เลข
อืม
หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เลี่ยงเลย
เบิ่งกากบาทก่อนกากบาทว่าหันก็ใส่ได้อยู่เด้กากบาทมันตรงกันบ่
อืม กากบาท
สิได้ตัดตัวใดออก
อ่ะ
วางหันหนึ่งวันก้อนนี่เจ็ดตั้งเจ็ด
ครับ
ตรงกันมันบ่ออกมันออกห้าห้ากับห้าสองแปดสองกับโกงกันบานี้ตั้งสอง ไปล่ะ
หืม
หกหนึ่งไปแล้ว
หกเรื่องไปแล้ว
อืม
ล่างคือบนละปูเอาล่างตัดล่าง
โอ้ตัดล่าง
ไปแล้วตรงกันหกหนึ่งไปแล้วมีงวดเดียวมันผ่านคือเจ็ดหนึ่งจำได้อยู่
โอ
ครับ
้
ว่าหันมันกับบ่พานี่ตั้งเจ็ดนี่มันบ่พานี่
อืม
หกหนึ่งไปแล้ว
แปด
ขันไปก็ระวังก็คือ ขันเจ็ดสามมันตรงกันแม่นบ่เจ็ดสามตรงกัน
ครับ
หกสามเรียนได้ หกสองเรียนได้
อืม
หกหนึ่งบ่ได้
ครับ
น่ะมันมีเท่านี้ล่ะ หกแปดก็เรียนได้
อ่า
หกสองหกสามหกแปดมีเท่านั้นแหละเลขล่างมีสามหาง
ครับผม
อืม
เอาล่างนะพี่น้องเด้อ ล่างปูคัดให้เหลือสามหาง
อืม
เนาะ
สิบ สอง สองเป็นยี่สิบสี่
โอ้
คำมันไปลักหน่วยก็ไปสองกับสี่ สองกับสี่นี่ไปกันไปคือลักหน่วย นั่นแหละ หกหนึ่งเอาไปเอามามานี่หกหนึ่งมันโกงกากบาท
อืม
ตรงกันอีกแล้วปูหวย
บนมันก็บ่ได้อีก
โอ
จะเลี้ยงตัวเดียว
นะไปอีกแล้ว
้ย อ่า
เหลือเม็ดเดียวอันนี้ปู
เหลือคู่เดียวปล่อยคู่เดียวบน
โอ
อ่า
้
หกหนึ่งโกงกากบาทแล้ว
อ่า
โอ้ ตรงกากบาทแล้วตัดแล้วพี่น้องบนอืม
อืม อืม
เหลือคู่เดียวนี่
อืมตรงกันแล้ว
ปล่อยเลขตัวเดียวเลยบ่
อ่า
อืมตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเม็ดเดียว
ต้องปล่อยหลายทาง
เอา
เอาพี่น้องอันนี้
ว่า
ชุดล่างเนาะชุดล่างเหลือแค่นี้
ล่างบนไปแล้วหกหนึ่ง
เอาชุดบน เอาพี่น้อง
เหลือคู่เดียว
เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่าง บนวิ่งหกล่างวิ่งหกพี่น้อง
ค่ะ
อ่าเต็มเต็มในงวดนี้เด้อ เนาะมีแค่นี้แคปหน้าจอครับ
อืม มีแค่นี้
เนาะ เอาบนเหลือหกสี่เท่านั้น
อืมค่ะ
เนาะ ล่าง เหลือ หกแปดหกสองหกสาม
อืม
เนาะพอหกหนึ่งตัดออก พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางประจำวันที่สิบหกมีนาคมครับผมแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปด เด้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีชัยนำกันครับผมสวัสดีครับ
เห็นไหมชุดสามตัว เห็น